สวัสดีครับวันนี้แล้วนะฮะสำหรับเบสเครื่องครัว Bestkitchen เบสเชียงใหม่ของเรานะครับ วันนี้พี่แจ็คก็ออกมานอกสถานที่เพื่อที่จะมาจัดส่งเครื่องรีดแป้ง ตัวนี้จะเป็นตัวนำเข้าเลยนะสำหรับลูกค้าที่ทำเกี่ยวกับพายพิซซ่าเนาะหรือว่าจะเป็นครัวซองนะฮะก็จะสามารถรีดได้ง่าย ๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะไม่แพงนะไม่ถึงแสนเนาะ จะมาดูการทำงานเลยดีกว่าว่าเขาทำงานกันยังไง ตอนแรกก็เสียบปลั๊กนะครับ พอเสียบปลั๊กปุ๊บตัวมอเตอร์ตัวนี้ก็จะเริ่มทำงานเนาะ เป่าลมให้อุ่นอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็จะมีสวิตช์ stop valve เห็นไหมป้องกันการป้องกันอุบัติเหตุนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีตัวปรับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับความหนาบางของของแป้งนะครับ ได้ได้หมดนะฮะตั้งแต่หนึ่งมิลลิเมตรไปเลยจนถึง สี่สิบมิลลิเมตรเลย ตัวนี้เนาะ สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ แต่รู้สึกตัวนี้ไม่ไม่ต้องให้มันสุดก็ได้เนาะสามสิบห้ามิลก็สามเซนครึ่งก็เยอะละสำหรับแป้งหรือว่าตัวขนมปังทั่วไปนะครับนะฮะพี่แจ็คจะลองอยู่ที่ ห้ามิล ห้ามิลแบบนี้แล้วก็จะเดินเครื่องแบบนี้ โยกซ้ายโยกขวาง่ายเลยนะฮะสำหรับเชฟที่ชำนาญการแล้วเนาะก็คือโยกโยกมา โยกมารีดหยุดเนาะหยุดปรับบางแล้วก็โยกกลับ แบบนี้ พอมาถึงนี่ปั๊บปรับบางอีกโยกกลับ โยกซ้ายโยกขวาเนาะจนกว่าจะได้ระดับที่ต้องการแบบนี้เนาะตัวนี้มีฟังก์ชันการป้องกัน safety ด้วยนะฮะคือยกหูสแตนเลสตัวนี้หรือว่ามีอะไรเข้าไปขัดตัวนี้ก็ตัด วางก็ติดอัตโนมัติเหมือนกัน เช่นกันนะฮะทั้งซ้ายและขวาเนาะ ปรับบางโยกซ้ายโยกขวามีตัวกันแป้งตกเนาะ ก็ ความยาวรวมทั้งหมดก็ประมาณ เมตรแปดสิบเซนนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาทางเพจเบสเครื่องครัวของเราหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามที่ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง เก้า แปด หก เก้า แปด ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่แจ็ค ลาไปก่อนสวัสดีครับ